สวัสดีครับ ผมพาท่านมาชม งานพฤกษาตะวันออกครั้งที่ สิบเจ็ด ที่ จังหวัดชลบุรีนะครับ งานเริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้วันที่ สิบแปด งานมีไปถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับ พาไปชมงานใน บริเวณ นี้นะครับ ท่านดู นี่เริ่มก่อนนะครับ มีประกวด กระบองเพชรนะครับ ดูครับ ตอนนี้คนกำลัง ประกวดในตอนขณะนี้เวลา สี่โมงนะครับ บ่ายสี่โมง คนก็มา ประกวด ซึ่งตอนนี้ประกวดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็มีคลิปหนึ่งให้ท่านชมไปแล้วนะครับ สวยงามเลยนะครับ ท่านดู เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายใน ร้านค้าต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็มีคนมาขายกล้วยไม้ด้วยนะครับ อขอไปครับ ขายกระบองเพชรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมงานกันนะครับ ขายต้นไม้นะครับ พฤกษาตะวันออก แต่ตรงนี้มีฝรั่ง ฝรั่งไส้แดงอย่างเงี้ยอร่อยมากเลยนะครับ ที่ชลบุรี เนี่ยแล้วก็มี ดอกไม้ต้นไม้กุหลาบอะไรต่างๆ เนี่ยน่าชมมากเลยนะครับ น่าซื้อไปประดับ เรามาดูสิครับ ต้นไม้มันใบสีเขียวนะครับ สีเขียวเขียวแต่ออกมาสีส้มสีเหลือง เป็นสิ่งที่ ธรรมชาติ ให้ความสวยงามแก่เรานะครับ อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์กล้วยนะ กล้วยหอมทอง อ๋อกล้วยไข่นะครับ นี่คือพันธุ์ อันนี้อยู่ที่เพชรบุรีเลยเนาะ ไอ้พันธุ์อย่างนี้แพงไหมฮะ ไอ้พันธุ์อย่างเงี้ยแพงไหม สี่สิบบาทเราไปปลูกแล้วก็กิน อร่อยเลยนะครับ โอ้ดูดอกไม้สิครับงามๆทั้งนั้นเลยสวยมาก อันนี้เราจะควรเอาไปปลูกเนาะ เงินจะได้หนาๆดีไหม ปลูกแล้วเงินหนาๆเนาะ เออ เพราะว่าตอนนี้เงินมันบางๆหน่อยนึง โอเค <laughs> เจ๊มาซื้ออะไรครับ <laughs> ดอกไม้สวยเนาะ ไปดู ที่ต่อไปนะครับ แล้วท่านดูสิครับดอกไม้ นี่งานพฤกษาตะวันออกนะครับ ท่านดูว่าดอกนี้สวยขนาดไหนเห็นไหมครับ ถ้าเราปลูกแล้วเราได้งามอย่างนี้นะครับ โอ้โห เราชื่นใจมากเลยนะครับดู เห็นไหมครับ ดอกไม้เดี๋ยวนี้ วิวัฒนาการของ มนุษย์นี่สุดยอดเลยนะครับ อันนี้ก็เรียกสับปะรดสีใช่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็มาตรงนี้โอ้ดอกไม้เยอะแยะเลยใบไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เราข้ามมาฝั่งนี้นะครับเพราะตรงนี้เขา กำลังขายดีนะครับโอ้ขอให้ร้านนี้ขายดีแล้วนี่ก็ใบอะไรสวยๆต่างๆนะครับดูครับ ดอกไม้งดงามอย่างยิ่งเลยนะครับดู ดูสิครับท่านดูดอกอะไรแปลกๆเลยนะครับดูครับ โอ้สุดยอดจริงๆเลยนะครับ ถ้าคนได้ปลูกเนี่ยท่านดูครับ เป็นลูกๆอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมว่าไม้นี่ทำให้มนุษย์เรามีชีวิตชีวาเลยนะครับดูครับ สวยมากเลย เห็นไหมครับ ดอกเป็นแคะด้วยนะครับดอกไม้แคะ ดูต้นนี้สิครับต้นนี้สวยเห็นไหม เดี๋ยวเราไปดูอันอื่นต่อนะครับ
ค่อยๆวิ่งลูกเดี๋ยวเดี๋ยวล้มใส่ต้นไม้
อันนี้ก็เครื่องมือนะครับเครื่องมือ ดูครับสวยอะไรอย่าบอกใครเลยนะครับ สวยทีเดียวเลยเห็นไหมครับดู ดูมาดูต้นแคระดีกว่านะครับต้นแคระงดงามอย่างยิ่งเลยนะครับดูครับ เห็นไหมครับพวกนี้ถ้าเราเอาไปปลูกนะ โอ้โหเสริมสร้างบารมีเลยนะครับดูครับ แล้วดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ ก็นี่เป็นแคระนะครับ สวยงามนะครับสวยงามอันนี้เหมือนต้นใหญ่เลยท่านดู เห็นไหมครับ เขาปลูกกันยังไงเก่งมากเลยนะครับเดี๋ยวนี้มนุษย์เก่งจริงๆนะครับ นี่ต้นนี้เห็นไหมครับ นี่ สามพันห้าร้อย มีบอกราคาไว้ด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเฟื่องฟ้าเดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นนะครับ ร้านอื่นกันบ้างนะครับ อ่าผมให้ท่านดูนะครับมะขาม เอาเขียนว่ามะขามนะครับดูราคานะครับ เจ็ดสิบห้าบาทเอ้ยไม่ใช่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับดูเขาปลูกยังไงไม่รู้เก่งมากเลยนะครับ เก่งจริงๆนะครับเดี๋ยวนี้มนุษย์สามารถ ทำให้ต้นไม้มีความงดงาม และดูอันนี้นะครับดูอันนี้ เห็นไหมครับ เขาเอามาพันกันเนี่ยอันนี้เอามือมากอดกันด้วยนะครับ <coughs> ไอ้นี่สองคนมากอดกันอยู่นะครับ อย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าไม้ป่าเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับงดงามมากๆเลยดูโอ้โห แต่ละต้นแต่ละต้นไปดูต้นนี้ดีกว่าต้นนี้ว่าแพงแค่ไหน เดี๋ยวผมพาท่านมาชมนะครับ นี่ก็จะมีราคาไว้นะครับ แปดร้อยบาทขอยหนูนะครับ นี่มาดูต้นนี้นะครับมาดูต้นนี้ อันนี้มั่งคั่งนะครับปลูกแล้วเราก็จะมั่งคั่ง เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทมะขามนะครับสวยทีเดียวเลย แล้วมาดูต้นนี้นะครับ โมกขลา สี่หมื่นห้าพัน สวยมากเลยนะครับดูครับ คนรวยๆก็ไปประดับบารมีกันได้นะครับ สุดยอดเลยนะครับดู อันนี้ต้นโพนะครับดูครับ นี่ก็ อันนี้ไม่รู้อะไรนะครับดูครับต้นนี้แปดร้อยบาท โอ้สุดยอดจริงๆเลยนะครับ ต้นนี้เท่าไหร่ สองพันห้าร้อย โอเคเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันบ้างนะครับ เอาละครับตอนนี้มาถึงร้านกระบองเพชรแล้วนะครับดู นี่พันนี้ผมเห็นเยอะมากเลยนะครับ ที่สวนนงนุช ไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าโกศลนะครับ ถ้าไม่ผิดก็เรียกว่าโกศล แล้วดูดอกไม้มีสีม่วงๆสวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปดูกันนะครับ อันนี้คือสน สนเลมอนสวยมากเลยครับดูครับ มันเหมือนต้นสนใหญ่ๆเลยนะครับ นี่คือดอกไม้ต่างๆที่มีความงดงามอย่างยิ่งเลยนะครับ สีม่วงๆน่ารักมากเลยนะครับดูครับ และนั่นก็คือต้นเข็มนะครับ เห็นไหมครับสนนี่ชื่อฝรั่งก็มีนะครับ ปะการังก็มี แล้วนี่ก็ Yellow Jasmine เป็นชื่อฝรั่งนี่ผมเขาเยอะเขาบอกว่ากรุณาอย่าจับผมหนูนะคะ ผมหนูจะงอกค่ะโอ้เข้าใจทำนะครับ สวยงามครับแต่ละร้าน อ้าวท่านดูนะครับชื่อเป็นฝรั่งเลยนะครับ เกรวิเลียคืออะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวนี้พันไม้แปลกๆเยอะ ดูนะครับ สุดยอดจริงๆเลยครับดู สีส้มๆอย่างนี้ก็สวยนะครับ สีแดงๆส้มๆแดงๆนะครับ ร้านนี้ขายดีนะครับกระบองเพชร ท่านดูนะครับกระบองเพชรแล้วมันออกดอก เห็นไหมครับ เวลามีดอกมาสวยงามนะครับ ห้าสิบบาทเอง
เหรอ
ยิอะไรยิมโนด่าง
ถามได้นะคะอ่ายิมโนด่างค่ะถูกๆค่ะ
ยิมโน แม่เท่า
เออ แม่เท่าอุ้ยดอก
ดอกสวยนะ
อันนี้ อันนี้สปินโนอันนี้แม่เท่านี่นี่ นี่แม่เท่า
แม่เท่านะโอ้
แมมเออแมมเฮียนยนา
มันสวยนะ ดอกออกมาแปลก
ใช่นี่อันอันนี้สปินโนสปินโนมีสามต้น
ชื่อ ชื่อฝรั่งหมดเลยเนาะ
อ่าใช่สปินโน
ผม ผมเหมาะจะปลูกแม่เท่า เพราะผมเป็นพ่อเท่า
โอ้
ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่เนอะเนี่ย
แม่พอ
เพราะว่าพ่อเท่าต้องไปเลี้ยงแม่เท่าฮะ
อ่าอ่าแม่เท่าใช่ใช่
Green on green
กรีนออนกรีนค่ะ
green ตัวนี้แปลว่าเขียวใช่ไหมเขียวบนเขียว
อ่า อ่าแต่ว่ามันเป็นออกออกเหลืองอย่างนี้ถึงเรียก
อ๋อ
green on
ดูใบมันแปลกนะ
ใช่ใช่
ธรรมชาตินี่ อันนี้มีสีขาวออกมาเองอะ
อ่าใช่อันนั้นอัลโบ
เออ แปลกนะ
เป็นตระกูลมอนสเตล่า
อีกอีกฝั่งหนึ่งขาว
ใช่ใช่
ชื่อฝรั่งหมดเลย โอ้โห แล้วนี่ก็ดอกไม้อะเนี่ย
ฮะ
นี่ก็ดอกไม้เหรอ
ไม่ใช่ต้นซิกแซก เป็นไม้
อ๋อ นี่เป็นต้นไม้เหรอ
อ่าต้นไม้แหมมีใบเป็นรูปหัวใจจิ๋วๆนั่นเห็นไหมเนี่ยหัวใจจิ๋วๆเล็กๆแล้วแตกกิ่งออกมา
อ๋อ เออ แปลกไม่เคยเห็น
ซิกแซก
เออ มันซิกแซกนะ
เออเขาเรียกไม้เท่มันเท่ๆดี
อ๋อ ไม้เท่
อ่ามันมันเท่คนบอกว่าแหมมันเท่ดีซิกแซก
แต่ แต่ไปเย็บจักรไม่ได้
อ่า
จักรซิกแซก ขอบคุณครับ
จ้ะ
<laughs> นี่ครับสวย แล้วตรงนี้มาต้นไม้ใหญ่เลยนะครับ ดูครับ ตรงนี้ต้นไม้ใหญ่ๆเลยนะครับ ดู อันนี้เราก็ควรปลูกนะครับ ปลูกแล้วล่ำซำนะครับ โอ้โห ชื่ออย่างก็นามสกุล ในธนาคารนะครับ จิกเศรษฐีเอาเลยซะ ผมต้องเหมาไปให้หมดเลย เพื่อจะได้มี เศรษฐีแล้วก็ล่ำซำนะครับ แก้วเจ้าจอมแหมชื่อเพราะมากเลยเหมือนร้านอาหารเลยนะครับ ร้านอาหารเมืองชลนะครับ อันนี้ฝรั่งนะครับ ฝรั่งนี่ต้นอะไร เดี๋ยวเราดู ผมไปดูใกล้ๆนะครับ ต้นสาวเกวิเลีย สีชมพูแคระอ๋อต้นแคระนะครับ ตรงนี้ก็ฝรั่ง ฝรั่งไส้แดงเนี่ยอร่อยมากเลย กินอยู่เกือบทุกวัน อันนี้มะพร้าวน้ำหอมนะครับ พันเตี้ย หงเป่าสือนะครับ นี่หงเป่าสือคือชื่อ ฝรั่งนะครับ ชื่อแปลกดีนะครับดูครับ แป้นพวงบ้านแพ้ว มะปรางหวานแม่ยงชิด ทุนเกล้า ฝรั่งกิมจูฝรั่งเฟิ่นหงหมี โอ้ดู ตรงนี้ก็เป็น ขนุนทองประเสริฐดีดังนะครับอร่อย แดงอโยธยามันคืออะไรฝรั่งโอ้ฝรั่งเดี๋ยวนี้เยอะนะ ฝรั่ง พันธุ์ใหม่ใช่ไหมเนี่ย แดงอโยธยาโอ้เดี๋ยวนี้ คนเก่งเนี่ยสามารถทำ ออกมาได้
ใช่
พันธุ์ต่าง
อันไหนรสชาติมันดี อันไหนไม่ติดลูกเขาก็มาผสมกัน
ๆนะ ดูชื่อมะม่วงก็ชื่อแปลกๆมันสารายา มะม่วงบาวใต้ มะม่วงไขตึกอะไรก็มี โอ้โหเดี๋ยวนี้สุดยอดเลยครับขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่เรามาฝั่งนี้มั่งนะครับ อันนี้เป็นหนมแล้วนะครับหนม อันนี้ขายของจิปาถะ มาฝั่งนี้นะครับ อันนี้มาถึงร้านนี้แล้วนะครับโอ้เขาไม่มีป้ายบอกแต่ว่าเราก็สามารถซื้อกับเขาได้นะครับดู นี่เขาบอกว่าส้มจี๊ดหรือมะปี๊ดนะครับ สามารถเอาไปกินได้เขาบอกไปตำน้ำพริกหรืออะไรนะ นี่ปลูก กินได้วิตามินซีเยอะนะครับพวกนี้ แต่อันเนี้ยเราปลูกสวยแล้วดูขนุนขนุนเยอะมากเลย ขนุนแดงสุริยาโอ้โห แล้วมา มะตูมแขก ชื่อเยอะนะครับท่านดู มะม่วงบาวใต้เลมอนฮาวายโอ้โหดูไม่ทันครับ ท่าน มาเที่ยวนะครับที่ งานพฤกษาตะวันออก แดงอโยธยานะครับพริกไทยซีลอนมะยม ทับทิมสยามทับทิมจันทร์กิมจู มะกรูดอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ชะอมนะครับชะอม สะเดาวมัน เงาะโรงเรียน นี่มะปรางหวานสะเดาวทวายเงาะโรงเรียนชมพู่ มะเหมี่ยว นะครับท่านสนใจมาเที่ยวที่งานพฤกษาตะวันออก จังหวัดชลบุรีวันนี้วันที่สิบแปดเริ่มนะครับ หมดวันที่ยี่สิบหกนะครับมกราคมสองห้าหกแปด นี่มีเชอรี่หวานพริกไทยมาเลเซียด้วยนะครับ นี่ครับอะโวคาโดที่ปั่นกินอร่อยมากเลยนี่ท่านดู เห็นไหมครับอะโวคาโดเมื่อก่อนนี้แพงนะครับเดี๋ยวนี้ ซื้อง่ายเพราะว่าบ้านเราปลูกนะครับ ขนุนทวายปีเดียวเอาเป็นยังไงเอ่ยปีเดียวออก ดูต้นขนุนนะครับต้นมัน มันมันไม่ยึกยักเหมือน ทั่วไปนะครับมันกลมๆทองสินใช่ไหม รางวัลชนะเลิศที่หนึ่ง ที่สองที่สามนี่ขนุน ดูใบมันก็แปลกดีนะครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับ ท่านมาเที่ยวนะครับ กุหลาบเลื้อยนะครับโอ้งาน งานเยอะนะครับงานต้นไม้เยอะมากเลยผมผมว่าผมได้ ฝั่งเดียวก็หมดแล้วนะครับฝั่งนี้ ล็อกนี้นะครับซ้ายขวาที่ผมถ่ายให้ท่านดู ก็ แทบจะ ยาวเหยียดเลยนะครับ เดี๋ยววันไหนไปถ่าย อีกนะครับ ยังไงท่านก็มาเที่ยวนะครับ ช่วยเกษตร แล้วนี่ขายน้ำส้มน้ำส้มเยอะแยะ ส้มสายน้ำผึ้งกลางร้อย สองกิโลร้อยนะครับแล้วแต่ลูกใหญ่ลูกเล็กเห็นไหมครับ ตอนนี้บ่ายสี่โมงกว่า คนเริ่มมาเที่ยวกันแล้วนะครับดูครับ ผมก็ให้ท่านชมจน เรียกว่าหมดล็อกหนึ่งเดี๋ยววันไหนมาเก็บ ไอ้การขายหนมเขานะครับ เห็นไหมครับตอนนี้มาถึงกล้วยไม้นะครับ งานนี้ผมงานพฤกษาตะวันออกชลบุรีนะครับ วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบหก มกราคม คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ เพื่อ ปลูกดอกไม้สวยๆแล้วก็ช่วยเกษตรกรด้วยนะครับสวัสดีครับ